ฮัลโหลค่ะ มีเหตุเกิดที่ชิงทรัพย์ค่ะ ที่เซเว่น ปตท. หนองปลาหมอค่ะ ติดกับการไฟฟ้าค่ะ ค่ะ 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 สองคนค่ะ ขี่รถสีแดงมอเตอร์ไซค์ PCX ค่ะ ค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวคนหนึ่ง เสื้อแขนสั้นคนหนึ่งค่ะ ใส่หมวกสองคนค่ะ ค่ะ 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 มุ่งหน้าไปทางเหมราชค่ะ ใช่ค่ะ
PCX ก่อเหตุแล้วมุ่งหน้าทางนิคม WHA คนแรกสวมเสื้อแขนยาว คนที่สองสวมเสื้อแขนสั้น จำนวนสองคน ใช้
20 เปิดไฟด้วย 20
หน้า สืบสวน 25 ที่เกิดเหตุ
หนองแค พ.หนองแค 2 ทราบว่า 25 ที่เกิดเหตุ แจ้งสายตรวจเข้าจุด 9
ทราบ พ.หนองแค 2 ทราบว่า 25 ที่เกิดเหตุ
หนึ่งก็หนึ่งทราบเลยนะ 25
หนองแค 1 ทราบ หนองแค 2
2 ทราบ รถที่เกิดเหตุ
ทราบ หนองแค 30 หนองแค หนองแค 30 ทราบ หนองแคแจ้ง
ไปตรวจ
สายตรวจตำบล
ไปตรวจไหม
ให้ว4.9สกัดจับด้วย ปากท่อน้องแคปากท่อ
ไปตรวจ121มานี่ไปถ่ายรูป
ปากท่อหนองแค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมีอะไรครับผม
ท่อว4 หน้าที่พักสายตรวจของ10 น้องแคของ
จี้ชิงทรัพย์ค่ะ
ครับผม
10
ครับได้อะไรไปครับ
ได้เงินสดค่ะ
ทราบของ10 ว 4
ได้เงินสดเนาะคนร้าย
ค่ะ
ว10 หน้าที่พักสายตรวจนิคม
สองคน ครับแล้วก็มีอาวุธด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประสบเหตุกับใคร
หนองแค 2
ครับผมได้ทรัพย์คือเงินสดนะเรามีอาวุธด้วยนะครับครับ
เงินสด ค่ะ
หนองแค20
ทราบ หนองแค60พร้อมรังจราจรว13แยกสนามหนองแคหนองแค
น้องแคน้องแค20
แค2
น้องแค20เหตุ131ที่ปตทบีปตทหนองปลาหมอผู้ร้ายสองคนใช้รถจักรยานยนต์ PCX สีแดง พร้อมก่อเหตุพร้อมอาวุธ มุ่งหน้า จากที่เกิดเหตุสามแยกหนองแคเป็นแจ้งสายตรวจสกัดจับ ครับ
จุด สีแดงสีแดงก็เห็นแล้วมุ่งหน้า แยกไฟแดงดาวเรืองแยกไฟแดงดาวเรืองให้ จุดวัน13วัน4สกัดจับด้วย60พร้อมรังทราบ
มอไซค์ PCX สีแดง อาวุธปืนค่ะ
เดี๋ยวจะ
เงินสด
เดี๋ยว
30 25ที่เกิดเหตุ
เตรียมกล้องเลยนะครับ
20บริลายพร้อม
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไป ที่
4
ไม่เป็นไรไม่ถ่ายก็ได้ดูเฉยๆไปดูกล้อง ไปดูว่า เพราะถ้าถ่ายมันต้องนั่นแต่พี่ต้องเปิดเผยหรอกพี่ไม่
โอเคครับ
ย้อนหน่อยเดียว
เขาจะดูตัวไหน
ย้อนตรงไหนอะครับ ขวา
ว12 กรพิธี23 ดารามิตรภาพ
ไปเลยนะไปเอาเสื้อหรือยังอ่ะ ไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ข้ามบนเลยรอด
ไหนไม่เอา เดี๋ยว ครับเดี๋ยวครับตามตัว
มีเงินสดค่ะ
1525
20,000ค่ะ
กล้องในร้านมีไหมกล้อง
มีค่ะ
สืบดูไปแล้ว
กล้องนี้เนาะ แล้วสืบเขามาดูแล้วเนาะสืบมาดูยังมีกล้องไหมคนร้ายเขาแต่งตัวอะไร
ตามมาตัวแล้ว
เสื้อแขนยาวคนหนึ่ง ใส่เสื้อแขนสั้นคนหนึ่งใส่หมวกค่ะ ใส่แมส
ว15สายตรวจรถจักรยานยนต์เรียบร้อย
<laughs>
กลับมาทางดาวเรืองอีกแล้ว ว15จุดว13กลับย้อนกลับมามุ่งหน้าดาวเรือง ดับแล้วม่อมว10จุดใดดับแล้วม่อม
หนองแค20พร้อมกำลังสายตรวจแล้ว จราจรกำลังติดตามคนร้าย เข้าใน ดาวเรือง
ไปลงไปคุณตอนนี้เหรอ
ตามเลยจอดรถ หนีแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มีใครวิ่งไปนู้นเลยครับ
ยอดเลย
เอามาบนรถนี่ครับ
คนตัวให้ดีนะคนตัวให้ดี มีอาวุธไหม
จากตัว
ไปนั่งบนรถหน่อยเอามาควบคุมบนรถอ่ะ
ผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อย หนองแค2 ว25 จุดว20ผู้ต้องหา หนองแค2 ว25
ไม่มีอะไรครับ ซ้อมแผนซ้อมแผน ซ้อมแผนเผชิญเหตุครับ ขอโทษทีทำให้ตกใจ
คนร้าย เข้าในชุมชนดาวเรืองเป็น
3 หนองแค20พร้อมกำลังจราจร ติดตามเข้าไปในชุมชนดาวเรือง
ไปตามเลยจอดรถวิ่งแล้วหนีแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตร รับแจ้ง20นะทิ้งรถแล้วทิ้งรถแล้ว วิ่งเข้าไปในชุมชนดาวเรืองแล้ว
แจมือ
แจมือ
เตะเหรอโอ้ยอย่าเตะโอ้ยอย่าไปเตะอีก
ธนาคารนะครับธนาคารครับล็อกเนี่ย ธนาคารนะครับธนาคาร
15ไหมว15ไหม
แจ้งหนองแค จาก20แจ้งกำลัง ได้ควบคุม ผู้ก่อเหตุ ทั้งสองนายไว้ในซอยตันย่านชุมชนดาวเรืองแล้วเปลี่ยน
ขอต้องแค่สองทราบว25
ผู้บัญชา หนองแค20พร้อมกำลัง ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ ไว้ได้แล้วเรียบร้อย แจ้งผู้บังคับบัญชา20พร้อมกำลังตร ได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ในซอย
ของกลางอยู่ไหนของ
บ้านดาวเรืองเรียบร้อย
เอามาบนรถนี่ครับ
คนตัวให้ดีนะคนตัวให้ดี
ตรที่ วัน4.9สกัดจับให้วัน14ให้วัน14จากคุมตัวผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อย
รถอ่ะ
หนองแค2 ว25 จุดว20 ว10
บอกให้มันทิ้งมันไม่ทิ้ง เปิดนาทีโดม ไม่วิ่งได้
โอ้
ลูกก็ยังเล็กได้เงินเท่านี้เอง
จับอีก
จับอีก
51 ว25 พจว.